สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่าการเพาะกล้า ที่แบบบ้านๆแล้วก็งอกไวนะฮะแล้วก็ต้นสมบูรณ์แข็งแรง พร้อมภายใน สามสิบถึงสี่สิบ วันเอาไปปลูกได้เลย นะฮะ วิธีการเตรียมนะฮะอุปกรณ์การเพาะนะฮะก็คือไปซื้อแผงเพาะมานะฮะมีสองอย่าง ก็คือแผงละสองร้อยรูนะฮะ กับแผงเพาะหนึ่งร้อยสี่รูนะฮะหรือหนึ่งร้อยห้ารูอะไรนี่แหละนะฮะ อ่าโดยถัวเฉลี่ยก็คือ นี่ฮะแบบนี้เลยสองอย่าง แต่นี้น้าชัยเอามาร้อยฝารูนะฮะร้อย ร้อยสี่รูนะฮะ อ่าตูดลึกมีรูตรงกลางอะไรประมาณนี้นะฮะแผงหนึ่งอ่าตกถัวเฉลี่ยนะฮะ ก็คือหนึ่งกะลังนะฮะที่น้าชัยซื้อมานะฮะน้าชัยซื้อมาก็ลังหนึ่งมันก็มีอยู่ประมาณร้อยแผง นะฮะก็เตรียมมานะฮะเตรียมมานะฮะมาตั้งไว้ก่อนนะฮะ อ่าแล้วก็จะไปเอาดินมอสมานะฮะ ดินมอส เพชรหยิบดินมอสให้ลูกหน่อยให้ให้ให้ปู่หน่อยเร็ว อ่าดินมอสนะฮะดินมอสใครรู้จักบ้างฮะ ดินมอสหมายถึงว่า ตามร้านเกษตรนะฮะเนี่ยตาผึ้งทองก็ได้ นะฮะนี่เขาเรียกดินมอสดินที่เขาผสมขายนั่นแหละฮะก็คือดินเพาะกล้าเล็กเพาะกล้าพริกก็ พืชเล็กๆนะฮะ อ่าหนึ่งกระสอบนะฮะแล้วก็จะมาอ่าขุยมะพร้าวอีกหนึ่งกระสอบนะฮะอุปกรณ์การที่เราจะต้องเพาะพริกนะฮะ แล้วก็เอามาคลุกกันนะฮะนี่คลุกกันแบบนี้เลยหนึ่งต่อหนึ่งมันจะพอดีพอดีนะฮะ อ่าถุงปุ๋ย อ่าขุยมะพร้าวได้หนึ่งถุงถุงถุงปุ๋ยนะฮะ อ่าดินมอสหนึ่งถุงปุ๋ยก็ได้นะฮะเอามาคลุกรวมกันหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะมันก็จะออกสภาพนี้เห็นไหมฮะแต่ถ้าขุยมะพร้าวอย่างเดียวไม่ได้นะฮะไม่มีธาตุอาสารอาหารเลย นะฮะเนี่ยแค่นี้ เอามาคลุกรวมกันนะฮะแต่ถ้าว่าเป็นลักษณะเหมือนยังไม่ละเอียด นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้เป็นก้อนๆอย่างนี้ฮะ อ่าก็คือขุยมะพร้าวเราก็ต้องบี้มันฮะบี้มัน อ่าบี้มันไป นะฮะบี้แล้วก็คลุกให้ละเอียดอย่างนี้ฮะเอ้ แบบนี้เลยง่ายๆนะฮะ อ่า วิธีการที่เราจะต้องเพาะนะฮะก็พอคลุกดินเสร็จปุ๊บนะฮะมองมันแห้งนะก็เอาดินเอาน้ำสเปรย์ปุ๋ยไอ้ที่ว่า อ่าเร่งรากของน้าชัยก็ได้นะฮะขวดละห้าหกร้อยบาทเองนะฮะ อ่าก็ฉีดไปเร่งรากซะเลยนะฮะสร้างภูมิต้านทานให้กับพืชด้วยแล้วก็ป้องกันโรคไวรัสนะฮะโรคใบลายหยิกลายเหลืองอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือโรคไวรัสของเรานั่นแหละนะฮะเราต้องรักษาตั้งแต่ตอนแรกนี่ฮะที่สิ่งที่ถูกต้องก็คือไม่ต้องไปป้องกันนะฮะป้องกันและแก้ยาก นะเราก็ซัดมันตั้งแต่ตอนที่อยู่ในดินนี่เลยนะฮะเหมือนกันนะฮะ อ่าเด็กๆหรืออ่าเด็กอ่อนที่ออกจากท้องอ่าบิดามารดามันก็ต้องติดเชื้อ มานะฮะถ้าแม่เป็นโรคเบาหวานพ่อเป็นโรคเบาหวานมันก็ติดเหมือนกันความดัน มะเร็งอะไรก็ว่าไปนะฮะติดในกระแสเลือดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตรงจุดนี้มันก็ต้องป้องกันนะฮะในช่วงแรกก็คือเหมือน ให้สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนท้องมารดาของเรานะฮะก็คือเด็ก นะฮะก็คือให้สมบูรณ์กินธาตุสารอาหารสารอาหารครบห้าหลักห้าหมู่ นะฮะอ่าบำรุงอะไรก็ว่ากันไปพอลูกออกมาสมบูรณ์ไข่แข็งแรงนั่นก็เหมือนเม็ดพืชแหละฮะไม่ติดเชื้อติดโรคอะไรนะฮะมันก็จะต้องแข็งแรงไม่ติดโรคไวรัสอะไรประมาณนั้นนะฮะ เออนี่ได้ใช้เปรียบเทียบสองอย่างไปเลย <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะเรามาดูกันเมื่อเราเตรียมดินอย่างนี้คลุกเข้าหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะฮะ เราก็หยิบแผงเพาะนี่มานะฮะปึ๊บ อ่าจริงๆแล้วมันเอาเอาดินใส่ไปนะฮะตัวนู้นนะฮะให้เต็ม พอเต็มปุ๊บเราก็ตอบนะฮะ เออให้ตรงรูให้ตรงรูนะฮะ แหมมันจะไม่ค่อยตรงรูอยู่เรื่อยเลยนะฮะปั๊บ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 ตอบหน่อยๆนะฮะตอบหน่อยๆ อ่าพอทำอย่างนี้นะฮะหมายถึงว่าอ่า ก้นมันจะจิ้มไปให้อ่าดินเนี่ยเสมอนะฮะเสมอด้านล่างนู่นน่ะเออประมาณนั้นนะฮะพอเม็ดลงไปมันก็เสมอขึ้นมาก็ต้องเสมออะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่านี่ ประมาณสามสี่ถาดนั่งแบบนี้นะฮะนั่งแบบทางขานะใช่นี่แหละ ง่ายๆนะฮะอ่าแล้วก็โกยมานะฮะ โกยดินขึ้นมา เออร้องเพลงไปด้วยก็ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ เออ นี่ง่ายๆนะปึ๊บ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 ให้ไวกว่านี้ก็ได้นะฮะไม่ใช่ช้า นะฮะแก่แล้วก็อย่างว่าแล้วเนาะ เอออ่ะ นี่ พอลักษณะนี้แล้วนะฮะ อ่าเราจะทำยังไงนะฮะเราก็ใช้สองมือแม่ที่สร้างมานะฮะ เออปาดมันไป นะฮะรู้จักคำว่าปาดไหมฮะ ปาดมัน ง่ายๆเห็นไหมฮะ อ่า ง่ายๆ พอปาดเสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็ตั้งปลายแผงที่สอง นะฮะ แล้วก็ท่องนะโมสามตบต่อไปอีก อะไรประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เออ ง่ายๆไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ซ้อนขึ้นมาเป็นสิบแผงสิบสิบแผงก็ได้นะฮะอะไรประมาณนั้นอ่ะยกแผงสุดท้ายออกนะฮะ ปึ๊บนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เออ แล้วก็เดี๋ยวเราก็หยอดเม็ดนะฮะ เดี๋ยวเราหยอดเม็ด อืม นี่น้าชัยหยอดไว้ให้แล้วนะฮะ หยอดไว้ให้แล้วอ่ะสมมุติ อ่ะสมมุติว่าเราหยอดแล้ว เออเราหยอดแล้วเห็นไหมฮะ ไวไหมฮะ <laughs> อะไรประมาณนั้นสองสามเม็ดนะฮะสามสามเม็ดสี่เม็ดก็ได้นะฮะเออ แล้วเราก็ลูบไปอีกทีหนึ่งเอาดินมากลบ นะฮะ ที่จะทำลักษณะนี้หมายถึงว่าก้นมันจิ้มลงไปในนี้นะฮะ ตามมันเสมอพอเวลามันขึ้นมามันก็จะได้เสมอกันนะฮะแต่ถ้าจิ้มทีละหลุมทีละหลุมมันไม่เสมอนะฮะก็ต้องใช้ก้นจิ้ม ก้นกระแผงเพาะเรานี่นะฮะ เห็นไหมฮะนะฮะ นะฮะ ปึ๊บแล้วเราก็กรบมันเลย นะฮะ นี่ สองมือแม่เหมือนเดิมฮะปาด นี่ปาดไปแบบนี้เลย นะฮะแล้วมือตบหน่อยๆ นะฮะเห็นไหมฮะ เปิบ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  อ่า เห็นไหมฮะ ง่ายๆเห็นไหมฮะ อ่า ปึ๊บอ่า แล้วเราก็ยกฮะยกออก เออแล้วก็ไปเรียงไว้นะตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเรียงไว้แบบนี้นะฮะ เป็นชั้นๆแล้วก็เอาผ้าอ่ารดน้ำก่อนรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็มาจับเรียงกันแบบนี้ แล้วก็ผ้ายางปิดคลุมนะฮะไว้สี่หรือห้าวันแล้วค่อยเปิดมาเรียง กันยักษ์ลักษณะนู้นฮะ อ่าแล้วก็ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเดี๋ยวมันก็งอก นะฮะเห็นไหมฮะง่ายๆอ่า อันนี้ก็หยอดไปใหม่นะฮะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ เห็นไหมฮะง่ายๆ อืม ก็หยอดลักษณะนี้นะฮะ ปื๊บปื๊บไปแบบนี้เลย นะฮะ อืม สองเม็ดสามเม็ดก็ได้นะฮะ กันไว้ ลักษณะนี้แล้วก็ทำเหมือนกันนะ อ่าทุกแผงนะฮะแล้วก็ดินมาใส่แล้วก็ตับแล้วก็ไปวางแล้วก็รดน้ำนะฮะรดน้ำแล้วก็เอามาเรียงกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาผ้ายางอบไว้สี่หรือห้าวันแล้วค่อยเปิดแล้วก็ไปเรียงไว้ตรงนู้น นะฮะง่ายไหมฮะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกรากออกไอ้แตก นะฮะขึ้นมาจากดินแล้วไปเลี้ยงลงเพาะข้างนอกนะฮะ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันยาวหนึ่งคืบเราก็เอามาปลูกนะฮะง่ายไหมฮะ ง่ายๆนะฮะง่ายๆเอง นะฮะนี่คือการเพาะ กล้าแบบบ้านๆของพริกสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส ครับ เห็นไหมฮะ ง่ายๆ อ่า แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยกันนะโลกแห่งจินตนาการ ให้สมองคิดอ่าน ใจสงสาร เหลือที่อะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> วันนี้เสียงน้าใจแหบนะฮะไม่อยากจะร้องเลยนะ อืม อ่ะนี่แหละวิธีการเพาะ พริกสายพันธุ์หยกสยาม As ครับ